จากรายชื่อทั้งสองทีมมาดูจังหวะทางซ้ายจะให้อากุญญา บังเอ้าบังผิด โอ้ เฟร็ดโดนดักอยู่3ไปไม่ได้ โอ้ยมาที่
ใจดีครับเล่นไปแล้วแถมให้ดูเนมาสักหน่อยครับหลอกโลเซลโซ
ให้ ลุยมงตั้งแล้วถึงเนมาซัดลูกนี้มายังติดบล็อกได้2คนมาที่เมสซี่โอ้โหเข้าเร็วครับปาเกต้าดักได้โอ้โห ดีครับดูจังหวะ เข้า โอ้โหหลุดแล้วครับเอาครับดิมาเรียเข้าซ้ายด้วยกระโดดลูกนี้เรียบร้อยครับ
เนี่ยครับ อูโรดี้พลาดครับ แต่ลูกอย่างนี้เนี่ยเป็นของถนัดที่เราเคยเห็นอยู่แต่เดี๋ยวต้องดูโอ้คลาสสิกคือพอจับแล้วรู้เลยครับว่าลูกนี้ดีดแน่นอนครับ
เห็น ครับ ครับ แต่งซ้ายกระดกซ้ายเรียบร้อย
โอ้โห
อ้าว มา แล้วเข้าซ้ายยิงติดแล้วซัดออกไปได้
นิดเดียวครับในจังหวะนี้อังเคล ดิมาเรียนี่พลิ้ว
ซ้ายก็มีเมสซี่หลบมาบวกกันเมสซี่ยิง
เข้าไปปั๊มไว้ก่อน สวนกลับมาแล้วก็โดนขาที่2นี่แหละครับโอ้โห ไอเหลืองครับโอ้โห โดนจนได้ครับฟาราเดส
ขาเลยครับ เดี๋ยวมาซัดตรงนี้ชนกำแพง
โอ้โหพลาดแบบ ไม่น่าเชื่อครับเราโรดี้สัญญาซะอย่างนั้นนะครับ
เอาดิมาเรีย โอ้โหข้อเท้าครับ ไปแล้วจะมันโอ้โห
โอ้โห
ข้อเท้าซ้ายใช่ครับ
ครับ
จะเอาจุดโทษแล้วจ่ายลูกนี้ยิงเอาได้ประตูเลยครับ
ธงครับ
มีธงครับบอลกระดอนกลับมามีธง โอ
โอ้โห้ คือล้ำตั้งแต่ช็อตนี้ไปแล้วโอ้
เอาโล่งๆครับริชาร์ลิซอนซัดลูกนี้มาร์ติเนสเซฟมุมกันน้อย มันต้องยิงหักมากๆครับ ไปครับปาเกต้าเปิด เนมาทิ้งตัวเอง เนมาไม่
ดูอีกทีครับมือไปตบที่หน้า
โอ้โหไปแล้วเนมากระแทกเลย ซี่ เบซี่หาช่องอยู่ไหลให้ยิง
โอ้โห
ดึงครับ เหลืองหรือเปล่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอาร์เจนตินาเขาต้องตัด ทำทุกเนมาเปิด โอ้ หมุนโดนบังเอายังมีคนหนึ่งแล้วยิงโอ้โหดิมาเรีย ชิปเข้าไปยังบงออกมา
ข้อเท้าล็อกตัดเข้ามาในจ่ายลูกนี้ทะลุมาครับบาบาซาซัดลูกนี้ติดบล็อกนิดเดียวแล้วยิง เหนือชั้นสุดๆครับ
กระดกด้วยหลังบอลย้อนเอาได้เน่งๆครับซัดลูกนี้โอ้โหได้เซฟจริงๆให้เอาเรียบร้อยครับอย่างนี้เจลซี่เลือกเอาแต่ว่าไม่ได้ เลือด
ครับฉ่ำเลย
ไปแล้วถึง ไม่ได้ประตูที่2อีกทำให้
หมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้โห หมดเวลาครับ
ตั้งแต่ 1993 ในตอนนั้นเนี่ย ยี่หวังครับบราซิลแพ้ในบ้านครับแพ้ในมาราคาน่าโอ้โหเมสซี่เนมาครับ คู่
กับแชมป์ copa
ถ้วยนี้ครับ โอ้โห
โอ้เมสซี่